Ooh, I saw her in every song, in every wrong. Beautiful to see the world that way. You'll say yes to anything.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Ploy Dararat อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมา unbox อี พี ที่ สาม นะคะทุกคน ซึ่ง อี พี เนี้ยจะแบบเป็นของช็อปออนไลน์เนาะจาก Lazada Shopee ไอ จี ก็คือมาหมดเลยทุกคน ก็จะมีพวกแบบกระเป๋าเสื้อผ้า แบบว่ารองเท้าต่างๆนานานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะทุกคน ชิ้นแรกเนี่ยเป็นใบนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Pepper Shimmer นะคะทุกคน มันก็จะแบบสะพายเป็น cross body ได้ เราจะขึ้นรูปให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะตอนสะพาย ซึ่งใบเนี้ยเขาจะให้สายมาสองอันทุกคนสองแบบจะเป็นสายหนังแบบนี้ แล้วก็จะมีสายโซ่นี่นะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยอ่ะก็ไปดูได้นะคะทุกคน ไปค่ะไปของต่อไปเลย ก็จะเป็นทาดาเสื้อเชิ้ตทุกคน แต่มันเป็นทรงแบบว่า oversize แบบใหญ่ๆโค้งๆหน่อยนึงก็คือตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นแบรนด์ Lookbook นะคะทุกคน Lookbook Lookbook นี่ ซึ่งตัวเนี้ยเราอะรับต่อจากคนอื่นมาอีกทีนึงทุกคน ซึ่งเขาขายแค่สองร้อยแล้วแบบสภาพดีมาก คือของจริงก็คือสภาพดีมากสีไม่ซีดเลยทุกคน ซึ่งร้านอะขายประมาณแบบพันกว่าบาทอะทุกคน แต่เราอะซื้อต่อมาในราคาแบบสองร้อยก็คือคุ้มมากๆเลยตัวนี้ มาค่ะทุกคนมาชิ้นที่สามแล้วเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเราอ่ะมีสีเขียวของร้านนี้แล้ว แล้วเราก็แบบว่าเอาดีไหมนะสีชมพู นี่ทุกคนแบบชมพูก็คือเห็นจากแบบไกลมาก คือเห็นแน่นอนถ้าใส่ตัวนี้ สีชมพูก็ได้ตกมาอยู่ที่เราอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็เป็นแบรนด์ The Freckle Market นะคะทุกคน เราใส่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะทุกคน ก็คือเป็นไซส์ใหญ่สุดของร้าน เออสามารถไปลองได้ที่ร้านเทสนะคะทุกคน ร้านเทสที่สยามอะทุกคนลองแบบไปลองได้ก่อนว่าแบบเออมันเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะแบบว่าใส่ให้ดูหรือว่ายังไงก็ไปหาตามตามได้เนาะทุกคนตัวนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นทาดา คือถ้าสมมติใครเห็นแบบลายเนี่ย รู้แน่ๆเลยอะว่ามาจากร้านนี้ก็คือร้านสไตลิสต์นะคะทุกคนเป็นร้านโปรดของเราเลยด้วยซ้ำก็คือเสื้อยืดถูกและดี ตัวนี้เลยทุกคน มันเป็น free size ทุกคนอกประมาณ สี่สิบสี่ คือลายเนี้ยดีมากแบบสีชมพูกับสีฟ้าตัดกัน น่ารักมากทุกคนจริงๆสไตลิสต์เขาทำเสื้อมาแบบลายน่ารักทุกตัวเลยอะงงมากๆ นี่นะคะ ก็ไปหาซื้อตามได้เนาะทุกคนตัวเนี้ย เราชอบ ตัวต่อไปเลยทุกคน ต่อไปจะเป็นเสื้อเหมือนกันเสื้อยืด ซึ่งเราขอบอกตรงๆเลยว่าเสื้อตัวเนี้ยเราไปเล่นกิจกรรมของทางร้านมา แล้วเราก็ได้มาฟรี รู้สึกว่าแบบ โอ เอ็ม จี มากทุกคนไม่เคยเล่นกิจกรรมร้านไหนแล้วได้เลย ก็คือได้ร้านนี้ร้านแรก เราอะได้แกะดูแล้วตอนที่แบบของมาส่งแต่แบบยังไม่เคยใส่เนาะ ทาดามันก็จะยับยับหน่อยเนาะ นี่ทุกคนน่ารักไหม ซึ่งตัวเนี้ยมาจากร้าน The Friend Supporter Official แล้วสีก็คือ เออ ช่วงนี้เป็นอะไรกับสีชมพูก็ไม่รู้นะคน เป็นเสื้อไซส์เดียวเนาะทุกคน เป็น free size อก สี่สิบสี่ ข้างหลังก็เป็นนี่เออเลิศนี่ทุกคน The Friend Supporter Official นะคะ นี่น่ารักมากๆ เราก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ ที่แบบมีกิจกรรมดีๆ มาแจกเนาะ ซึ่งเราก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นแล้วเราก็ได้รางวัลมา อ๋อ นี่ ทางร้านเขียนเป็นการ์ดมาให้ด้วย ขอบคุณนะคะ ก็ไปตัวต่อไปเลยเนาะ ซึ่งตัวต่อไปก็สีชมพูอีกแล้วทุกคน ไม่ได้ตั้งใจแต่แบบสีชมพูจริงๆ นี่เลยทุกคน อันเนี้ยเป็นเสื้อคาร์ดิแกนเนาะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองให้ดูเลยนะคะ ไปเห็นใน ไอ จี มา แล้วก็ร้านอะบอกว่าเออเนี่ยถ้าซื้อผ่าน Shopee อะมีโค้ดลดนะลดเยอะด้วย ซึ่งเราซื้อตัวเนี้ยมาในราคาแบบใช้โค้ดแล้วทุกคน สามร้อยบาทเท่านั้น เออไหนลองซื้อตัวนี้ซิว่ามันเป็นยังไง ซึ่งมันน่ารักมากทุกคน แบบมันน่ารักมาก ได้ใส่หน้าหนาวแน่ๆ เพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วก็คือต้องมาแน่นอนตัวนี้ น่ารักจริงๆทุกคน ก็คุ้มราคาดีนะคะสามร้อยตัวนี้นะคะทุกคนที่เป็นเสื้อคาร์ดิแกนสีชมพูเนาะอ่าเราไปหามาแล้วว่ามาจากร้านไหน The Summer Nade นะคะทุกคนไปหาซื้อได้นะทุกคนน่ารักมาก ก็คือของต่อไปเนี่ยเป็นกระเป๋ากระเป๋าก็คือสั่งมาจาก Shopee ก็คือ pre มาจากจีนทุกคน เป็นที่ยอดฮิตของตอนนี้มาก คือเรา pre ไปเป็นไปเป็นเดือนอะทุกคนเพิ่งได้ของทาดา เนี่ยสีชมพูอีกแล้วทุกคน งงมากว่าช่วงนี้เป็นอะไรกับสีชมพู น่ารักมากๆ นี่นะคะ ได้ปาชมากๆเลยทุกคน ใบนี้เราซื้อมาในราคาแบบว่า หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่งฟรี ถ้าถามว่าใส่ของได้เยอะไหมสำหรับเราได้ได้อยู่เลยได้เลย นี่ทุกคนเป็นเนื้อผ้าแบบถักๆนะทุกคนอืมเลิศเดี๋ยวขึ้นร้านให้นะทุกคน อันนี้ซื้อมาจาก Shopee เนาะคุ้มค่ากับร้อยกว่าบาทที่เสียไปมากๆ ต่อไปจะเป็นรองเท้า นี่เลยทุกคน รองเท้าเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้เนาะเราซื้อมาเป็นเอ่อสีครีมไซส์สี่สิบ น่ารักอ่ะน่ารักจริงๆเราซื้อมาในราคาสองร้อยกว่าบาททุกคน นี่นะทุกคนแล้วเขาก็แบบห่อมาดีนะ กลิ่นก็คือกลิ่นใหม่เลยอะกลิ่นหนังเลยอะตาชไหมตาชมากเลยเนาะสีดี น่ารักมากอ๋อนี่ทุกคนมาจากร้านนี้หกหกสองหกน่ารักมากๆ ไปค่ะ ชิ้นต่อไปคือเราจะไม่ได้แล้วอะทุกคนว่าชิ้นนี้เท่าไหร่แล้วแต่อันนี้จะเป็นเคสคือเราอะติดตามร้านเนี้ยมานานแล้วทุกคนแต่แบบว่ายังแบบไม่ได้มีโอกาสซื้ออะไรเงี้ยแล้วเห็นว่าเขาออกคอลเลคชันมาใหม่ก็เลยแบบอินสีน้ำเงินอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้โอเคสั่งเลยค่ะคือเพิ่งสั่งเมื่อวานนะทุกคนแต่วันเนี้ยได้ของแล้วเร็วมากแบบเร็วมากๆนี่ทุกคน แค่ห่อก็รู้แล้วว่ามันน่ารักทุกคนนี่มาจากร้านนะคะ The Local Collective นะคะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเป็นซื้อหลุด คิว ซี อ่ะทุกคนราคาเต็มมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทแต่เราอ่ะเอาแบบว่าหลุด คิว ซี มาเนาะเลิศมากอันนี้ก็คือปังสีสวยมากทุกคน สีสวยอ่ะแบบว่าใส่มือตรงนี้ได้เป็นไงล่ะข้างในก็แบบมี detail เป็นกำมะหยี่จริงๆแล้วราคาเต็มอ่ะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเนาะทุกคนแต่เราอ่ะยังหาตำหนิไม่เจอเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาตำหนิไม่เจออีกแหละซึ่งเราซื้อมาในราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็นี่ทุกคน น่ารักแบบอืม ใจเจ็บ <laughs> คือชอบสีน้ำเงินอินมากไปค่ะไปต่อไปเลยทุกคนน่ารักถุงผ้าก็ยังน่ารักถุงผ้าจริงๆก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะทุกคน คือจริงๆเราอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้เคสใสมากกว่า เพราะว่าชอบติดสติกเกอร์ ชอบติดเอ่อตัวที่แบบว่า อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ติดกับเอ่อเคส iPhone อีกทีนึงเนาะ ก็คือเป็น สาม เอ็ม เนี่ยทุกคนชอบติดอะไรแบบเนี้ย รูปหมี เราซื้อมาอันละแบบ แปดสิบ บาท ใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นร้านไว้ให้ น่ารักมากน้อง น่ารักมากๆ เราก็เลยไปซื้อเคสมา เคสอะเราซื้ออะไร ยี่สิบ บาทเองทุกคน คือร้านน่าจะขายอันละแบบ สี่สิบห้าสิบ ไม่แน่ใจ แต่เราอะซื้อมา ยี่สิบ บาท ก็คือซื้อตอนลดก็ร้านก็จะให้มาเป็นนี่นะคะทุกคน ซึ่งเราอะก็จะติด น่ารักมากๆ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นอันเนี้ยจะเป็นกล่องกล่องใส่พวกแบบอ c เซสซอรี่ของเรา อันนี้เลยทุกคน อันนี้เขาใส่ไอ้นี่มาหานะทุกคนฟองน้ำ คือเป็นกล่องแบบปกติเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดู แบบว่าใส่แหวนต่างหูอะไรอย่างเงี้ยนี่ทุกคนเห็นปะเนี่ยเออแบบเราซื้อมาอันละเท่าไหร่นะหลักสิบบาทไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นร้านไว้ให้นะทุกคนว่าแบบว่าซื้อจากร้านไหนมาเนาะ ต่อไปจะเป็นสกินแคร์แล้วทุกคน ก็คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่แบบจะเป็นอย่างตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าสิวมันขึ้นเหอะแล้วตอนเนี้ยมันไม่เห่อะแล้วทุกคน <laughs> อยู่ดีๆหน้าก็คือหน้าก็คือดีขึ้น จะเป็นโทนเนอร์โทนเนอร์พี่จุน คือเราอยากลองใช้ไง ลองซื้อมาขวดละร้อยกว่าบาทใน Lazada นะทุกคน โทนเนอร์พี่จุน เดี๋ยวจะลองถึงแม้ว่าหน้าดีขึ้นแล้ว แต่ก็อยากให้หน้ามันดีขึ้นอีก ก็เดี๋ยวจะไปลองนะทุกคนอันนี้ ของชิ้นต่อไปตาดาคิวนะทุกคนก็คือสั่งเป็นตัวลบรอย เราว่าทุกคนต้องคือเคยเห็นแน่ๆ ก็คือเปิดมาจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบว่าใกล้ๆให้อีกรอบนึงเนาะ แต่เขาแถมมาเยอะมาก คือปกติแล้วอะที่เราซื้อเราชอบซื้อแบบเป็นตัว test ใช้อะทุก test มันจะเป็นแบบเนี้ยแบบแป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมดอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจแบบว่าอย่างที่บอกไปไตร่ตรอง ว่าถ้าเราซื้อแบบขวดใหญ่ไปเลยใช้ที่เดียวนานๆมันจะคุ้มกว่าไหม เราก็เลยได้ซื้อมาแล้วค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ทุกคน อ๋อ น่าจะเป็นโบที่แถมมาเนาะ แล้วก็มีแถมอันเตอร์ลองเหมือนกัน สาม อัน ครีมต่างๆ แบบซองๆเขาก็คือแถมมาแบบเยอะจริงๆ เยอะแบบเอาไปเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการ unbox แล้วก็ try on ด้วยก็คือลองให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติใครชอบชิ้นไหนอะไรยังไงก็คือไปหาซื้อตามได้นะคะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ
Beautiful to see the world that way. You'll say yes to anything, believe in what they say.